กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม ManEater นะครับ เป็นเกมแจกฟรีบน Epic Store สามารถไปดาวน์โหลดกันได้วันนี้ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เลยนะครับผม เป็นเกมฉลามแบบไล่กินคนในทะเลแบบ โหดมากครับสนุกสนุกมากเลยเลือดสาดเลยนะครับผมไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีเลยครับเดี๋ยวอันนี้เขาแจกฟรีแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าครับผม โอเคหน้าโหลดเกมก็โหดแล้วครับทุกคน <laughs> เกมนี้เตือนน้องๆไว้นิดหนึ่งนะครับมันจะมีภาพที่ค่อนข้างโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับผมมีเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ ขอเตือนไว้นิดหนึ่ง
Meanwhile, aboard the Cajun Queen,
ณท่าเรือแห่งหนึ่ง
Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete.
ล่าฉลาม เราอยู่กับ นักฉลาม ที่ชื่อ Scaly Pete
Daddy hunted sharks.
พ่อผมเป็นนักล่า ฉลาม
I hunt sharks.
ผมก็ล่าฉลาม
It's in the blood.
มันอยู่ในสายเลือด
There was somebody better at this, you'd be following them, yeah?
ใครจะรู้เกี่ยวกับการล่าล่ะฮะ
Oh, people
ผู้คน มากมายเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับฉลาม
got a lot of wrong ideas about sharks. Scientists say we gotta coexist.
นักวิทยาศาสตร์นั่นบอกว่า
Now, how you gonna coexist with a shark?
เจ้าเราอยู่กับฉลามงั้นเหรอ
Shark just wanna do one thing.
ฉลามมันนะ ฉลาม มันคิดเป็นอย่างเดียวว่ามันจะฆ่าคุณ
That's kill you, eat and you out.
มันจะกินคุณแค่นั้นแหละ
What I do,
แต่ผมทำยัง ไง
I consider a sacred honor.
ผมจะ ฆ่ามันให้หมดเลย
Kill 'em all if I could. Too bad ain't but 24 hours to a day.
24 ชั่วโมง ผมใช้เวลาในการฆ่าการล่า เราเจอฉลามครับผมข้างหน้า มันมีเหล็กสนิมติดมากับตัวมันด้วยครับผม
The f out of my way. Got a job to do.
ออกไป กูจะไปล่ามัน อะไรของนายคนนี้ว่ามันหัวร้อนอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> โอเคครับผม มาอยู่กันในเกมครับ อ่ะวายไป กดคลิกซ้ายเพื่อกัดโอเค มีอะไรขึ้นมา เอ้ยฉลามอะไรมันอยู่ในนี่วะเนี่ยอยู่ในท่อน้ำเมืองวะเนี่ย เฮ้ยเต่าเหรอ โอ้กินเต่า โอ้กัดไม่เข้า
The predator's 350 fearsome teeth are put on full display.
เฮ้ยมันเหมือนเกมไอ้นี่เลยอะเกมในโทรศัพท์อะ ที่มันเป็นเกมฉลามเหมือนกันนะใครเคยเล่นไหม เดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตให้ดู เอาหางฟาด คลิกขวา ฟาดเต่าเอ้ย
Killing a sea turtle carries a criminal penalty of up to $100,000. Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this bull makes creative use of her powerful tail.
ไป ทำน้องทำไม กินปลา งำงำโอเค เอาไปข้างนอก อ๋อต้องพังประตู โอเค แมวน้ำ ภาพสวยนะ เหมือนเล่น Subnautica เลยครับทุกคน โอ้ Epic แจกฟรีนี้สุดยอดมากเลย ฉลามขาว กดใช้เรดาร์ นี่ไงไอ้ไง
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain.
มนุษย์ มนุษย์
The bull shark is an unpredictable and uncompromising creature.
กัดกัด กัดแหลก ลองขึ้นไป เฮ้ยเรือ มาแล้ว สาวฉลาม นี่ไง สาวฉลาม เนื้อ
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca,
เคยดูไหมจอ
cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
นี่มนุษย์ หาเหยื่อหลายต่อไปอุ้ยเรือจมโอ้ หาเหยื่อ เนื้อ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  สาวฉลาม มาแล้วไอเรือเล็กไอเรือเล็ก ไอเรือเล็ก ไอเรือเล็กกัดกินมัน นี่อ่ะยังโหด เรือ สาดเลย
The big fish plunges to the ocean below. The bull's speed is astounding for a large marine predator.
กด shift เร่ง speed โอเครู้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยชายหาด นี่ไง
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
นี่ไง เอ้ยมนุษย์เหรอ เรือสาด พุ่งพุ่ง
No one knows how long a shark can live out of water.
พุ่ง
If this one doesn't return to the sea, she'll eventually find out.
เอ ต้องลงน้ำ ออกซิเจนหมด มนุษย์เหรอมนุษย์เหรอ นี่ไงเอ้ย ภาพมันมา ภาพลงน้ำ ยังโหด ยังโหดครับผม จับกดน้ำตาย โอ้โหโหดจัดเลย นี่ไง เอามาต้องพุ่งมา หาเหยื่อ หาเหยื่อเนื้อนั่น เนื้อนั่นเนื้อนั่น นี่ไง อ๋อมี slow ด้วยโอเค อ๋อเอาเหยื่อฟาดเป็น damage ได้
Fun fact, did you know that sand harbors 10 to 100 times more fecal bacteria than ocean water?
โอเค ยิงเป็นปืนได้วะ นี่อะฟาด <laughs> ไงจ้ามนุษย์ ว่ายน้ำสนุกไหม แง้ม นี่จับกดน้ำครับ ยังโงด เออตาย ทำอะไรทำอะไรนี่ทำอะไร จับกดน้ำครับ ยังโหด กินทั้งตัว นี่ไง กินได้หมด แงมไม่หมด แงมไม่หมด กิน <laughs> ตามเอาใจที่ไป600 เมตรดำน้ำ ว่ายน้ำไปเราเป็นฉลามขาวอุ้ยเพิ่งสังเกตที่ตัวนี้มีอะไรแทงด้วยวะเนี่ย <laughs> Taylor of Bay โอเค เราต้องสร้าง โศกนาฏกรรมกับท่าเรือ จัดไปดิ แบบขวัญเสียไปเลย <laughs> มาแล้วเตอเดิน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  ตอนนี้ไม่มีใครรู้ครับว่าฉลามขาวมาแล้ว ค่อยๆว่ายไป เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลย
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on humans.
ไอ้กินได้หมด นี่ไง บนเรือเหรอทำอะไรกัน สนุกนักเหรอครับมา อาบแดดกันอยู่เหรอ อะอาบแดดกันอยู่เหรอ แงมแงมไม่หมดเลือดสาด โอ้โหจับกดน้ำ
It must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
ดู quest ได้โอเคอ๋อมี quest ได้ทำ เฮ้ยยังโหดอะ
That shark needs a good whack on their nose. Go get him, Chad.
เฮ้ยมีเรือล่าฉลามมาล่าเรา โอ้ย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 มันเล็งปืน กด QE อ๋อ
How you doing there, Shark?
ล็อกได้ ยังไงล่ะ นี่ไง ฟาดไปดิ นี่เรือล่าฉลามเหรอนักล่าเหรอ hunter นี่ไง อุ้ยมันเอาปืนยิงเลยเหรอ อุ้ยเอาปืนกลยิงเลยเหรอ ดำน้ำดำน้ำก่อน ทำลายเรือ ทำลายเรือฟาดเรือ ดำไว้ดำไว้อู้ จัดการในตัวในน้ำก่อนไหนวะ นี่ไง พามันมา กินกินกินกัดกัดกัดเออเติมเลือด พังไปดิ เออ โอ้ยโดดไม่ลงเลยเว้ย เฮ้ยมีตัวลงน้ำมาแล้ว นี่ไง เอาไปฟาดกันเรือเพื่อนมึงนี่นี่
Got Chad.
นี่ระเบิดไปดิ
Kenny, knock him down, partner.
hunter เหรอ hunter มานี่ โอ้มันเล็งเราเหรอ ไม่อะเล็งเหรอ เอา M16 มายิงกูเลยเหรอนี่ อีกลำมา
Hey, she putting up a fight, shark.
อีกลำมา ฟาดไปดิ ฟาดไปดิ
Derek, you got this, brother.
ยังโหด ยังโหด Terror of Bay ไหมล่ะ นี่ไง เดี๋ยวจับมันไอพวกนี้มากัน ฟาดใส่เรือ ฟาดใส่เรือ ไหนไหน ดำมา ไม่ต้องกรีด มานี่ ขอใกล้ๆเน้นๆมันเล็งแล้ว จับมานี่
I ain't playing no.
นี่ไง
Catch me this shark myself.
โอ้ยปลาบินได้ฉลามบินได้ โอเค
Ho ho! Look at them teeth! Ooh, she gonna make quite a mantelpiece.
ยังโหดอะเกม
Got us some dinner coming, boys.
กูจะหาอาหารเย็นวันนี้แหละ <laughs> ไอ้นี่ แม่งใส่เป็นเบ
Let's get her up on deck, huh?
อ ร์ต้นๆ เป็นตัวโหดนักล่าฉลามแน่เลย
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
เป็นนักข่าวตามถ่าย ชีวิตไอ้คนนี้
Yeah, this my daddy's iron, all right. But this ain't the shark.
อันนี้คือ เหล่าใช่ไหมที่โดนจับเนี่ย
Not the one I was looking for.
โอ้โห
How do you know?
How I know? Not big enough. This look like a mega to you?
มันใหญ่ไหมสำหรับ เจ้า
Oh, well, looky here.
สำหรับแก โอ้เยี่ยมเลยดูนี่สิ
She's on for me.
มันมีลูกด้วย ฮัลโหล
Hello! <laughs> How your mama and them?
แล้วแม่มึงเป็นยังไงมาเชือด
Whoa! Well, why'd you do that? So I can identify.
ทำไมทำ โอ้โดนกัดวะ
Yeah.
โอ้แขนขาด
The tiny pup responds with an instinct for survival.
You maybe want to turn off the camera.
มึงปิดกล้องเฮียนี่ก่อน <laughs> อ้าวเขา intro มี cutscene ด้วย Scary Pete นักล่าฉลามไอตัวแสบของเรา ต้องจัดการมัน มีฉลามแง่กูแค่มาตกปลานะเนี่ย คอยกูช่วยแน่นอน โดน ฟังเพลงแบบชิลจัด โอ้โหเอาฉลามแขวนอย่างนี้เลยวะ นักล่าฉลามโดยแท้ ManEater แล้วแขนมันก็ตกลงมาในน้ำ <laughs> แล้วก็เป็นลูกฉลาม ไอ้นั่นแม่เราตายไปแล้วโอเค กินมือมันนี่แหละ
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
เป็นฉลามจิ๋ว เลย นี่มันท่าน้ำตื้นนี่หว่า ออกมานอกเมืองแล้ว โหเป็นฉลามจิ๋วไปจิ๋ว ฉลามจิ๋วว่ายไปแล้ว อันนี้อะไร
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
อ๋อเปิด area โอเค นี่อ่ะโดดเหมือนปลาทูเลยวะไม่เหมือนฉลามเลยวะ <laughs> นี่ น้องเหมือนฉลามเลยเอ้ยน้องเหมือนปลาทูเลยไม่เหมือนฉลามอุ้ยมีกล่องสมบัติ ระเบิดปะเนี่ย อะไรวะ
A shark is never one to pass up a fat fiesta.
แฟก ว่ายไปที่ objective ก่อน เฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรด้วยอะ โดดไป เราจะเอา ให้ได้เฮ้ยโดดไม่ถึง เอาตายปะเนี่ยโอเคหรือว่าลงน้ำไม่ทันตาย เอ้ยผมโดดไม่ได้ โอ้โดดไม่ถึงอะครับทุกคน ไม่เป็นไรช่างมันก่อน อะไรวะเนี่ยท่ออะไรวะ ช่างมัน แล้วเรา objective เราอยู่ไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ยเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย
The bull retreats to the grotto for refuge and quiet reflection.
อะไรวะเนี่ย โอ้เป็นเหมือนขยะเอามาทิ้งรวมกันเละเทะหมดเลยอะ มันเหมือนตรงนี้มันเคยเป็นสถานที่ ของมนุษย์อยู่มาก่อนนะเนี่ยเป็นที่เที่ยวหรืออะไรเนี่ย กด I evolution ได้อ๋อโอเค body หลายอย่างเท่โห อย่างเฟี้ยว เฮ้ยเอาดิ ลายสวยเกิน อ๋อเรายังมี skill ไม่เยอะ มีแผนที่อู้ map ใหญ่อยู่นะ Supply Bay Golden Show map ใหญ่อยู่ อันนี้อะไร Infamy Evolution
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins, this shark is able to use biosonar to locate potential prey.
ไหน เปลี่ยนลายยังอะ เปลี่ยน เลย อย่างเท่ลายโคตรซิ่ง อย่างกับรถซิ่งเลย โอ้มันจัดอะเกมเนี้ย เล่นยาวๆมันแน่ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมลองไปโหลดกันเล่นดูครับมันสนุกมากเลยครับเกมนี้เอ้ยอ้าว
The shark is hurt. At this point, it may look to eat someone who's taken a lot of painkillers.
โอ้ย จระเข้ โอ้หนี โอ้ไปแล้วครับทุกคนโดนจระเข้ไล่กิน เจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายครับ โอ้ยหนีก่อน